มื้อนี้มาพบกับช่องอีสานบ้านฉันเด้อค่ะมื้อนี้สิพามาเข้าป่าหาเห็ดค่ะ พิกัดกับป่าบ้านหนองเม็กนี่ล่ะค่ะ มาลุ้นกันเบิ่งว่ามื้อนี้สิหมานบ่หลังจากไปนาหลายมื้อบ่มีปลาจ้ะมื้อนี้เข้าป่าหาเห็ด มาลุ้นกันเบิ่งเด้อจ้าว่าสิหมานบ่จ้าไปจ้าพอแล้วดอกหนึงกำลังเกิดเหลือเพิ่นเก็บก็บ่ฮู้เนาะ
อืมดอกหนึง
ไสน่ะ
นี่
โอ้ นี่เด้ นี่นี่นี่เชื่อไหมเชื่อไหมอ๋อข้างทางเลย
กำลังเกิด
นะออกข้างทางเลย ฝนก็สิมาบานนี่
ฝนก็สิตก
โอ้ว่าสิละตกเลยละ ฝนก็ตกบาน พอแล้วจ้า อุ้ย เป็นเงาเลย อุ้ย นี่ ใส่กระตาก่อน เอ้า ไปไหนล่ะ โอ้ยมันล้มลงนี้ นี่จ้ะ อีกแล้วจ้า อยู่ข้างทางเลย เห็ดเผิ่งข้ามจ้ะ งามๆเลย อืมไปหาในห้องกระตา จ้า พออีกแล้ว นี่ดอกหนึงจ้า ออกข้างทางเลย อุ๊ยพาเพิ่น แม่มกิน พออีกแล้วจ้า ออกข้างทางเลย ออกในทางเลย
ทางเส้นเก่าครับ
งามๆเลยจ้ะ พออีกแล้วจ้า เห็ดเผิ่งแตะจ้ะ นี่ดอกหนึ่ง ออกริมทางเลย จ้า สองดอก เห็ดเผิ่งแตะจ้ะ ถือฝนแน่ ดอกก็ยังแข็งอยู่ จ้า พออีกแล้วจ้า มองละดอก เห็ดเผิ่งแตะจ้ะ งามๆเลย ฝนก็อยาก
แล้ว
พอแล้วจ้า ดอกงามๆเลย
ฝนก็ลิ่นๆเด้อพี่น้อง
แดดก็ออก อู้ดอกงามๆเลย
อืม
นี่นี่ดอกหนึ่ง พี่พี่อยู่ไหนพี่ดอกหนึ่ง
ไหน
พี่ จ้า อีกดอก อีกสองดอก พี่จ้าพี่ เห็นอยู่บ่จ้า พี่ มีอีกดอกหนึ่ง กำลังงามๆเลย นี่จ้ะ สี่ดอกงามๆ ไปไปหาอีก หาสิได้อีกบ่ เห็ดเผิ้งขาลายจ้า ตัวนี้ดอกน้อยเพิ่น บางหันพ้อดอกใหญ่หมู่เดียวกัน โอ๊ะนี่ดอกหนึ่งจ้า เผิ้งขาลาย เห็ดเผิ้งขาลายจ้า ดอกน้อยเพิ่น ถืกฝน ฝนตกแฮงเมื่อคืน จ้า พอแล้วจ้า ออกนำทางเลย เห็ดแดง เอา นี่ดอกหนึ่ง เอาคือกัน ฟ้าก็ฮ้อง ฝนก็ ริน จ้า
บ่แม่นมันเปื่อยหรือบ่ เอาออกซะเป็นหยัง
เนาะ มันถืกฝนพี่น้องเอ้ย ทิ่มไป ไว้เป็นเสื้อ อันนี้ก็ได้อยู่บ่ ปาดออกเบิ่ง เอาแต่ดอกมันไปแกงใส่กัน ไป พอเลยจ้า ดอกหนึ่ง เห็ดเผิ้งแต้ เห็ดก็ออกห่างๆ หม้องละดอก หม้องละสองดอกไป
อู้ เข้าท่าอยู่คันเนี่ย
งามๆเลยจ้า มีดอกหนึ่ง
ไส
น้ำต้นมาน้ำต้นมา
น้ำก้นเพิ่นไปครับ น้ำก้นน้ำก้น ไส
กำลังเกิดงามๆเลย มีอีกดอกหนึ่ง
มีอีกบ่
นี่ไม่เงามาอีกตัวนี้
นี่บ่
เออ นี่ละ
มีดอกน้อยซ้อนอีกบ่
บ่นะ
นี่ สวยๆ แต่แมงกินไปนิดหน่อยแล้วมั้ง
โอ้ยบ่คันกิน งามๆเลย
โอ้
เผิ้งขาลาย ใส่ละหมู่มันเฮ็ด
เพิ่งขาลายเด้อพี่น้องเพิ่นว่าเพิ่งขาลาย
เผิ้งขาลาย แข็งดีอยู่ ปลูกบ่นี่ สองสามไข่ มึงสิปาดเบิ่งไข่ใหญ่ อุ๊ยแม่น เห็ดละโงกกำลังสิออก กำลังเป็นไข่
ว่าเห็ดละโงกสิออกแล้วบ่ อ้าวแบบเก่าเพิ่นว่า
ไข่เห็ดละโงกละ
อยู่ข้างๆกันนี่ล่ะพาเบิ่งก่อน
มึงเด้อ สิปาดเบิ่ง ฮึนั่นมีดอกอยู่ อื้อหอมอยู่ แม่นละมันหอม ก็เห็ดละโงกมันสิหอม หมู่เห็ดละโงกกำลังสิออก คันแดดออกนี่ คัก นี่แดดบ่ออกซื่อๆเดะนี่
โอ้
อยู่ในหั้นล่ะ
ขย้อนเนาะ
ดอกน้อยน้อย แกงเพิ่นกับเห็ดละโงก นี่
ไหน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 
สองดอก เห็ดผึ้งขาลายงามๆเลย
โอ้ดอกงามเว้ย ใส่ได้อยู่
ย่างออกก่อนเตะเห็ดเลย
เห็ดเอียงอะ บอกพี่น้องเฮาแหน่เห็ดอะไรเอ่ย
เห็ด เห็ดไข่พี่น้อง เห็ดไข่ ผู้เพิ่นย่างออกก่อนเพิ่นเตะ เห็นดอกเดียว หาหมู่มันเบิ่ง มันกำลังออกบ่ อื้อ
พอดอกงามจั่งซี้ไคอยู่
โอ้ ดอกงามแฮะ อู้ ขาอ้วนๆเลย นี่
โอ้
นี่ดอกหนึ่ง เกือบเหยียบ
ไหนโอ้เกือบเหยียบ
<laughs>
อ้าว
อุ้ย ดอกงามแฮง ตุกปุกดี
สะสมไปเรื่อยๆละ
พออีกแล้วดอกหนึ่ง น้อยๆ กำลังเกิด
สิอวยลบเมื่อแล้วเนาะเฮาเนาะ
จ้า
อ่ะบอกพี่บอกน้องเลย
จ้า สรุปยอดกันจ้ามื้อนี้ เฮามาเลาะก็ได้ส่ำนี้ล่ะจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อจ้า ฝากกดติดตามช่องอีสานบ้านฉันแหน่เด้อจ้า สำหรับมื้อนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ